สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์สุนะคะ วันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาชมเป็นรถเก๋งนะคะ ผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan Almera นะคะ รุ่นปี 2018 นะคะ มาในโทนสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ คันนี้มาในรุ่นตัว E นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับชุดโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านไฟด้านหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ คุณลูกค้า มาในลักษณะเดิมๆเลยนะคะคันนี้ลักษณะเดิมๆ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่แก้มด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ มือเปิดนะคะ มือเปิดจะเป็นชุดโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมต่อทางด้านหลังนะคะสำหรับอเมร่านี่ไม่ต้องพูดถึงทางด้านความกว้างขวางนะคะ ตัวนี้กว้างขวางมากนะคะ ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมต่อทางด้านภายในค่ะ นี่นะคะ ภายในคอนโซลนะคะ จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาแบบนี้เลยนะคะ มาในระบบเกียร์ออโต้นะคะคันนี้มาในระบบเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะคะคันนี้ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นทางด้านหลังนะคะ ด้านหลังทางด้านห้องโดยสาร นี่เลยนะคะ ผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมต่อทางด้านห้องเครื่องนะคะ ค่ะนี่จะเป็นทางด้านห้องเครื่องนะคะ เดิมๆนะคะ อันนี้จะเป็นทางด้านเพจนะคะ นี่นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ คุณลูกค้า เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ เป็นระบบ Eco Car นะคะ ประหยัดน้ำมัน นี่นะคะ รถจอดอยู่กับเราที่โชว์รูมมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรนะคะ สนใจก็เข้ามาชมตัวจริงมาทดลองขับได้ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Nissan Almera ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาเพียง 359,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดนะคะอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 เดือนเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาสุได้ที่เบอร์ 081 888 2442 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ